สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศการถ่ายรูปภายในเต็นท์ของเรานะคะ ก็เห็นรูปสวยๆที่ลงที่หน้าเพจนะคะ หรือว่าตามสื่อต่างๆนะ เราจะแบ่งขั้นตอนการถ่ายรูปออกเป็นสองช่วงเวลานะคะ ถ่ายภายนอกเนี่ยเราต้องการให้สีมันเป็นสีจริงนะคะ ดังนั้นเราจะถ่ายช่วง สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะ ถ่ายโดยคุณออสค่ะ เจ้าของเต็นท์ของเราเลยนะคะ <laughs> ไม่ไว้ใจคนอื่นถ่าย ถ่ายไม่ถูกใจเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็เลยยืนตากแดดถ่ายรถ ถ่ายรูปรถตลอดเวลานะคะ แล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นยามเย็นแบบนี้นะคะ จะถ่ายรถภายในเนี่ยคือถ้าถ่ายช่วงเวลากลางวันเงาแดดมันสะท้อนนะคะ มันก็เออเห็นสีเนี่ยที่มันแตกต่างกันนะคะ มันไม่สวย ดังนั้นก็จะต้องแบ่งเวลานะคะ จัดถ่ายเป็นสองขั้นตอนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ โพสต์ ยั่วๆให้ดูนะคะ คันนี้ก็ขวัญใจวัยรุ่นค่ะ Mazda รถเล็กๆ น่าใช้นะคะ เป็นรถคุณภาพ สวยถูกใจนะคะ สีขาวนี้เดี๋ยวใครสนใจก็จีบไว้ก่อนได้นะคะ รอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่สวยมากนะคะ <laughs> ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ นี่ออกตัวเป็นไงล่ะจืดน่าใช้นะคะ ยิ่งเป็นแบบวัยรุ่นเนาะ นี่เลย <laughs> ฟรึบมาพอดี ยังมีรถอีกหลายคันนะคะ ไล่ถ่ายรูปแล้วก็ไล่จัดทำรายละเอียดนะคะ ให้เอามาโชว์ให้แฟนเพจได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ไว้นะคะ กดติดตามเพจไว้มีรถสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน